น้องครับ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบ ในหัวข้อ ระวังอย่าทำผิดซ้ำนะครับ ทำไมอับราฮัมจึงทำผิดซ้ำนะพี่น้องครับแล้วเราจะเรียนรู้เร็วแล้วก็ไม่ทำผิดซ้ำได้อย่างไรเรามาเรียนรู้ด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่ เราจะมาอ่านด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่งอับราฮัมเดินทางจากที่นั่นไปยังดินแดนเนเกบ และอาศัยอยู่ระหว่างคาเดชและชู ท่านไปอาศัยอยู่ในเกรา อับราฮัมเดินทางออกจากจุดที่อยู่ แล้วก็ไปยังอีกจุดหนึ่ง นะครับพี่น้องครับชีวิตของเราต้องขับเคลื่อนไปแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่ ดีขึ้น นะดีกว่าเดิมนะครับเราก็ไปที่ ระหว่างคาเดชแล้วก็ชูเนี่ยก็คือเมืองเกรา ข้อที่สองนะครับอับราฮัมพูดถึงภรรยาของท่านว่านางเป็นน้องสาวของฉัน อาบิเมเลคพระราชาแห่งเกราก็ ใช้คนมานำซาราไป พี่น้องในการเดินทาง ของชีวิตของเราเนี่ยไปสู่อีกจุดหนึ่งเนี่ยเรามักจะเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้เรากลัว ทำให้เราขาดความมั่นใจ ทำให้เราต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะเอาชนะความกลัวตรงนั้นได้อย่างไร นะครับไปอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่ คน พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เขาไม่ถวายเกียรติพระเจ้าเขาไม่ยำเกรงพระเจ้าเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรนะอับราฮัมก็มีความกลัวแล้วก็สิ่งที่เขาทำนะอับราฮัมใช้เล่ห์เหลี่ยมนี้นะเพื่อ ปกป้องตัวเองก็คือ บอกกับคนอื่นว่า ซาราภรรยาของตัวเองเนี่ยเป็นน้องสาว เขาเคยใช้ครั้งหนึ่งแล้วใน บทที่สิบสอง ตอนที่ลงไปที่อียิปต์ แต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาก็ใช้ แบบเดิมนะครับแม้อับราฮัมจะเป็นบุคคลแห่งความเชื่อคนหนึ่งนะแต่เขาก็ไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งแรก เขาเคยเรียนรู้มาครั้งหนึ่งแล้วว่าการ เอาตัวรอดด้วยการพึ่งสติปัญญาแทนที่จะพึ่ง ความไว้วางใจในพระเจ้าในสถานการณ์ที่ ต่างจากเดิมในสถานการณ์ที่ใหม่ในสถานการณ์ที่เกิดความกลัว ความหวั่นไหวแทนที่จะเลือกวางใจในวิธีการของพระเจ้าเขาเลือกที่จะใช้แผนของตัวเองเล่ห์เหลี่ยมสติปัญญาความรู้ของตัวเองพี่น้องหลายครั้งชีวิตของเราก็ไม่ได้แตกต่างจากอับราม เราใช้ความคิดมุมมองของเราเราใช้สิ่งที่เราคิดว่าดี แต่แท้จริงๆแล้วในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็น วิธีการที่ใช้ไม่ได้เลย อับราฮัมเคยทำแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้เรียนรู้เลยชีวิตของเราพี่น้องครับการเรียนรู้ที่จะปรับตัวแก้ไขก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมา ควรจะเป็นสิ่งที่สอนเราแล้วก็ทำให้เราเลือกสิ่งที่เลือกทำในสิ่งที่ไม่ซ้ำแบบเดิมไม่ทำผิดแบบเดิม อับราฮัม เผชิญกับการการทดลองในเรื่องของความกล้าหาญ แพ้การทดลองอีกครั้งหนึ่งทำให้อับราฮัมยิ่งเสี่ยงต่อการทำบาปมากขึ้น ทุกครั้ง พี่น้องครับทุกครั้งที่เรากลัว ชีวิตของเราก็ตกอยู่ในอันตราย ชีวิตของเรามีความเสี่ยงฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพึ่งก็คือ พึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะรักพระเจ้ามากเพียงใดการทดลองบางอย่างก็ยากที่จะต้านทานได้ เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอพึ่งกำลังจากพระเจ้าเสมอ เรามีจุดเปราะบางภายใต้ ชีวิตที่ดำเนินอยู่ใน ในทางของพระเจ้าเรามีจุดอ่อน แต่ละคนมีจุดเปราะบางจุดอ่อน เราจะต้องระมัดระวังใน จุดอ่อนของเรา จุดเปราะบางของเรา ในการ ในการต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้เราจะต้อง ขอกำลังจากพระเจ้า เหมือน กับเปาโล เปาโลก็มีจุดอ่อนเรื่องของสุขภาพมีเรื่องของหนามที่อธิษฐานต่อพระเจ้า ก็ หลายครั้งแต่ไม่ออกไม่หาย ฉะนั้นในความอ่อนแออาจารย์เปาโลก็บอกว่าเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ในความอ่อนแอเราจะพึ่งฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ายิ่งมีจุดอ่อนเราก็ยิ่งจะพบ จุดแข็ง จุดไม่จำกัดของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นเอเมนนะครับแทนที่เราจะยอมแพ้ต่อจุดอ่อนของเราทำตามอำเภอใจหรือทำความความคิดของมนุษย์เราเลือกที่จะพึ่งพระเจ้าเลือกที่จะ พึ่งกำลังของพระองค์พี่น้องครับในการทำงาน ของพวกเรานะครับภารกิจของเราคือการบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักรการสร้างสาวกการขยายแผ่นดินของพระเจ้าในขณะที่เราก้าวไปจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเราจะมีความ รู้สึกกลัวหวั่นไหวแล้วก็ปัญหาอุปสรรคมันยากขึ้น ปัญหาและอุปสรรคนั้นมันละเอียดและมันซับซ้อนมากขึ้นฉะนั้นในท่ามกลาง สถานการณ์เหล่านี้นะ เราจะต้องพึ่งพระเจ้าแล้วก็เราจะต้องยอมรับว่าเรามีจุดอ่อนอยู่ เรามีจุดที่จะต้องระมัดระวังอยู่ฉะนั้นวันนี้หัวข้อก็คือระมัดระวังอย่าทำผิดซ้ำ หลายครั้งที่เราประมาทหลายครั้งที่เรา ให้ความกลัวเนี่ยมามีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากจนเรายอมที่จะทำผิดนะในเรื่องเดิมๆในเรื่องที่ซ้ำๆครั้งแล้วครั้งเล่าชีวิตเราไม่ผ่านฉะนั้นแต่ละครั้งที่เราเจอปัญหาขอให้ปัญหาเป็นเหมือนบันไดที่จะทำให้เราสูงขึ้นเอเมนไหมครับทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็ไวในการเรียนรู้พี่น้องนี่คือทักษะอย่างหนึ่งที่พระเจ้าต้องการสอนอับราฮัมแล้วก็สอนพวกเราแบบนี้ก็คือทักษะการเรียนรู้เร็ว ทักษะในการที่จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตคือไม่ผิดซ้ำ โอ้เคยทำมาแบบนี้แล้วมันผิด ดันมาทำผิดแบบเดิมอีกนะคือลักษณะความผิดที่เหมือนเดิมเนี่ยแต่แม้อาจจะมีสถานที่เปลี่ยนไปกับบุคคลที่เปลี่ยนไป แต่ การทำผิดก็เป็นแบบเดิม ขอพระเจ้านำเราที่เราจะระมัดระวังนะครับ ในขณะที่อับราฮัมทำผิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงนี่คือความรักความเมตตาของพระเจ้าทุกครั้งที่เรามีข้อจำกัดเรายังสัตย์ซื่ออยู่ต่อพระองค์แล้วก็เชื่อฟังพระองค์แต่บางครั้งเรามีข้อผิดพลาดพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงข้อที่สามนะครับแต่พระเจ้าเสด็จมาหาอาบิเมเลกทางพระสุบินในเวลากลางคืนและตรัสกับอาบิเมเลกว่าเจ้าจะต้องตายเพราะหญิงซึ่งเจ้านำมานั้นมีสามีแล้วพี่น้องครับในเวลานั้นเนี่ยกษัตริย์มีสิทธิ์ที่จะเอาผู้หญิงคนไหนก็ได้มาอยู่ในซาเลมนะก็รวบรวมนะมี พระมเหสีแล้วก็มีนางสนมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ซาราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ถึงแม้อายุมากแล้วนะแต่ก็หน้าตาสาสวยอยู่ ก็ถูกเลือกมา เป็น นางสนมคนหนึ่งในฮาเร็ม พระเจ้าก็ มาแทรกแซงนะทางพระสุบินก็คือมาทางความฝันของกษัตริย์อาบีเมเลก ในความฝันนั้นพระเจ้าบอกกับอาบีเมเลกเลยว่าเจ้าจะต้องตายเพราะหญิงที่เจ้านำมานั้นมีสามีแล้ว ข้อที่สี่ฝ่ายอาบีเมเลกยังไม่ได้เข้าใกล้นางท่านจึงทูลว่าข้าแต่องค์เจ้านายพระองค์จะทรงประหารประชาชาติที่ไม่มีความผิดหรือ อาบีเมเลกบอกว่ายังไม่ได้เข้าไปเลยขอเจ้านายเมตตา นะจะทำ จะทำลายประชาชาติ ที่ยังไม่มีความผิดเลยข้อที่ห้าตัวเขาเองบอกครับว่าข้าพระองค์ไม่ใช่หรือว่านางเป็นน้องของฉัน และนางเองก็พูดเช่นกันว่าเขาเป็นพี่ชายของฉัน ข้าพระองค์ทำดังนี้ด้วยใจซื่อและด้วยมือนี้ที่ไม่มีความผิด แล้วพระเจ้าตรัสกับท่านในพระสุบินว่าเราเองรู้แล้วว่าเจ้าทำดังนี้ด้วยใจซื่อยิ่งกว่านั้นอีกเราเองเป็นผู้ที่ป้องกันเจ้าไม่ให้ทำบาปต่อเราเหตุฉะนี้ เราจึงไม่ให้เจ้าแตะต้องหญิงนั้น อาบีเมเลกเป็น คนนำหญิงที่แต่งงาน แล้วเนี่ยนะมาเป็นภรรยาของตนเองโดยไม่รู้ตัวแล้วก็เกือบจะล่วงประเวณีแต่พระเจ้าทรงป้องกัน ไม่ให้เขาแตะต้อง ซาราและนะป้องกันไม่ให้เขาทำบาปพระเจ้าทรงมีพระเมตตา จริงๆพระเจ้าทรง ดึงเรานะพระองค์ทรงเข้ามาแทรกแซงชีวิตเราดึงเราออกจากบาป ที่เราไม่รู้ตัว บาปที่เราไม่รู้ ครั้งแล้วครั้งเล่า เราไม่มีทางรู้เลยเรารู้ได้จากเรื่องนี้เท่านั้นพี่น้องครับว่าพระองค์ทรงช่วยเราได้พระเจ้าทรงทำการด้วยวิธีที่เรา มองไม่เห็น เรามองไม่เห็น ได้พอๆกับ นั้นที่เรามองเห็นพระเจ้าทรงช่วยเรา มากกว่าที่ เราเรารู้เราเข้าใจ ข้อที่เจ็ดนะครับบัดนี้ จงคืนภรรยาชายของชายนั้นไปเสียเพราะเขาเป็นผู้เผยพระวจนะ เขาจะอธิษฐานเพื่อเจ้าแล้วเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าเจ้าไม่คืน ก็จงรู้เถิดว่าเจ้าจะต้องตายแน่ทั้งเจ้าเองและทุกคนที่เป็นของเจ้า พระเจ้าให้คืนซาราให้กับอับราม ข้อที่แปดอาบีเมเลกตื่นบรรทมตื่นจากนอนแต่เช้ามืด ทรงเรียกบรรดาข้าราชการทั้งหมดของพระองค์มาและทรงรับสั่งเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้พวกเขาฟัง คนเหล่านั้นก็กลัวยิ่งนัก ความฝันนี้ทำให้ อาบีเมเลกต้องตื่นแต่เช้าเลยแล้วก็บอกกับข้าราชการของพระองค์เนี่ยทุกคนเลยแล้วก็ทุกคนก็กลัวข้อที่เก้าอาบีเมเลกตรัสเรียกอับราฮัมมาเข้าเฝ้าและตรัสกับท่านว่าเจ้าทำอะไรแก่เรานี่เราได้ทำบาปต่อเจ้าอย่างไรเจ้าจึงนำบาปใหญ่โตมายังเราและราชอาณาจักรของเรา เจ้าทำสิ่งซึ่งไม่น่าจะทำแก่เรานะอาบีเมเลกก็เรียกอับราฮัมมา ข้อที่สิบอาบีเมเลกตรัสกับอับราฮัมว่าเจ้าคิดอะไรเจ้าจึงทำเช่นนี้อับราฮัมทูลว่าเพราะข้าพระบาทคิดว่าในที่นี้ไม่มีคนยำเกรงพระเจ้าเสียเลย พวกเขาจะฆ่าข้าพระบาทเสียเพราะเหตุภรรยาของข้าพระบาท อับราฮัมอับราฮัมเกิดความกลัว ในท่ามกลางคนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าพี่น้องครับในขณะที่เราอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เราอาจจะเป็นเหมือนอับราฮัมคือเกิดความกลัว ในบางเรื่องบางประการ เวลานี้เราเป็นพ่อค้าแม่ขายที่มีความกลัวหรือเปล่าเมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเราทำธุรกิจเรากลัวไหม เราเป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ท่ามกลางเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นผู้เชื่อเรามีความกลัวหรือเปล่า เราเป็น คนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวที่คนในครอบครัวในเครือญาติของเราก็ไม่ได้เป็นคริสเตียน เรามีความกลัวไหม เราเป็นคนหนึ่งในหมู่บ้านในชุมชนที่คนรอบข้างไม่ได้เป็นคริสเตียนแล้วเราเกิดความกลัวไหม พี่น้องครับ สถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับ อับราฮัม แล้วผมเชื่อว่า เกิดขึ้นกับเราหลายๆครั้ง ในขณะที่เราเข้าไปอย่างพื้นที่ใหม่ซึ่งเป็น เมืองใหม่ที่อับราฮัมเข้าไปไม่มีใครรู้จักพระเจ้าไม่มีใครยำเกรงพระเจ้าอับราฮัมก็ กลัวว่า เขาจะมาฆ่าเขา กลัวว่าจะถูกทำร้ายกลัวว่าจะถูกรังแกกลัวว่าจะถูก ทำบางสิ่งบางอย่าง ฉะนั้นเขาจึง ไม่พูดความจริง พี่น้องครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับอับราฮัมเกิดขึ้นกับ พวกเราด้วยนั่นก็คือ กลัวว่า จะไม่เป็นที่ยอมรับของเพื่อนของเรา จะไม่เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างจะไม่เป็นที่ยอมรับของหมู่บ้านชุมชนหรือ คนในเครือญาติในครอบครัวในโรงเรียนในสถาบันเรากลัวว่าพวกเขาจะไม่ยอมรับ กลัวว่าจะทำร้ายเรากลัวว่าจะรังแกเราจะ ดูถูกดูหมิ่นเยาะเย้ยเรา ความกลัว เพราะเราเป็นผู้เชื่อเราเป็นคริสเตียน อับราฮัมก็เกิดความกลัวแล้วก็ พูดไม่จริง เราอาจจะพูดโกหกพูดความจริงไม่หมดพูด ความจริงครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอาจจะไม่เป็นความจริง ข้อที่สิบสองนอกจากนั้นเธอเป็นน้องสาวของข้าพระบาทจริงๆเป็นบุตรหญิงของพระบิดาขออภัยเป็นบุตรหญิงของบิดาข้าพระบาท แต่ไม่ใช่บุตรหญิงของมารดาข้าพระบาทและนางได้มาเป็นภรรยาข้าพระบาท เมื่อพระเจ้าโปรดให้ข้าพระบาทต้องเดินทางจากบิดา จากบ้านบิดาของข้าพระบาทข้าพระบาทพูดกับนางว่านี่เป็นความเมตตาที่เจ้าจะทำเพื่อเราคือทุกที่ที่เรา จะไปนั้นจงพูดถึงเราว่าเขาเป็นพี่ชายของข้าพเจ้าพี่น้องครับ ก็เป็น พี่น้องต่างมารดา แล้วก็พระเจ้าเรียกออกจากบ้านแล้วก็เดินทางเขาก็ บอกว่าเวลาไปไหนก็ก็พูดอย่างนี้ก็คือ ให้บอกว่าเป็นพี่น้องกัน นะครับ เนื่องจากอับราฮัมทึกทักเอาเองว่าอาบิเมเลคเป็นคนชั่วร้ายนะเขาจึงตัดสินใจบอกความจริงเพียงครึ่งเดียว อับราฮัมคิดว่าการหลอกอาบิเมเลคนั้นได้ผล กว่าการวางใจพระเจ้าพี่น้องครับบางครั้งเราพูดไม่พูดความจริงเราหลอกคนอื่น เราโกหกเราคิดว่าการโกหก ดีกว่าการวางใจพระเจ้าก็คือการเปิดเผยความจริง พระเยซูคริสต์ตรัสกับเราว่า ความจริง จะทำให้เราเป็นไท ความจริงจะทำให้เรามีอิสรภาพ ความจริงจะทำให้เราไม่ถูกผูกมัดด้วยความกลัว เมื่อเราพูดความจริงแล้วความกลัวก็จะหายไป ความกล้าหาญจะเข้ามาครอบครองแล้วก็แทนที่ ฉะนั้น วิธีการของพระเจ้าดีกว่า การโกหกของเรา บางครั้งเราเอาเหตุผลนู่นนั่นนี่มาเพื่อที่จะ บอกกับคนรอบข้างว่าเราไม่ผิด เราเป็นคนที่ถูก หรือเอ่อคนรอบข้างต้องรับผิดชอบนะเพราะว่ามีส่วนต่อความผิดของเราถึงแม้เราจะยอมรับผิดแต่ว่าเราก็โยนความผิดให้กับคนอื่น วิธีการของเรา ไม่ดีกว่าพระเจ้าวิธีการของพระเจ้าดีกว่าเสมอ เราไม่อาจเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดนะในของอับราฮัมแต่พระเจ้าก็เข้ามาแทรกแซง ในเวลาที่เราคิดไม่ถึง ในเวลาที่เราไม่เข้าใจพระเจ้าก็จะเข้ามาแทรกแซงข้อที่สิบสี่อาบีเมเลกจึง นำแกะโคและทาสชายหญิงประทานให้แก่อับราฮัมแล้วส่งคืนซาราภรรยาของท่านให้ท่านแล้วอาบีเมเลกตรัสว่าดูนี่ แผ่นดินของเราก็อยู่ต่อหน้าเราจงอาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้ตามใจชอบ เมื่อพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงพระเจ้าเข้ามาควบคุมจัดการทุกอย่างก็ดีขึ้น จากความกลัวก็มีความ กล้าที่จะอยู่อย่างสบายใจในพื้นแผ่นดินที่นั่นนะอาบิเมเลกก็บอกว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้เลยนะเมื่อพระเจ้ามาปรากฏแทรกแซงเข้ามาทางความฝันของอาบิเมเลกเขาก็ยอมเขาเขาก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแล้วก็เป็นพระเจ้าผู้ สมควรที่จะ สรรเสริญถวายพระเกียรติยำเกรงพระองค์แล้วก็นอกจากนั้นก็เอาโคเอาแกะเอาทาสให้กับอับรามด้วยเพื่อที่จะเป็นการ ยืนยันบอกว่า อยู่ที่นี่ได้เลยแล้วก็พร้อมกับจะให้คนให้ทรัพย์สินสิ่งของด้วยพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าแทรกแซง จะเข้ามาทุกอย่างพระพรจะเข้ามาในชีวิตของเรา ข้อที่ สิบหก พระองค์ตรัสกับซาราว่านี่แน่เราให้เงินนะอาบิเมเลกนะตรัสกับ ซาราว่านี่แน่เราให้เงินหนึ่งพันแผ่นแก่พี่ชายของเจ้าเป็นค่าชดเชยต่อหน้าทุกคนที่อยู่กับเจ้าเรา ขออภัยเจ้ารับการแก้ไขในทุกเรื่องแล้ว ข้อที่สิบเจ็ดอับราฮัมก็อธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าทรงรักษาอาบิเมเลกและมเหสีของพระองค์และทาส หญิงให้หาย สตรีเหล่านั้น ก็คลอดบุตรเพราะว่าพระยาเวห์ทรงปิดครรภ์สตรีทั้งหมดในราชสำนักของอาบิเมเลกเพราะเรื่องซาราภรรยาของอับราฮัม คงจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่ใช่แค่สั้นๆในขณะที่ซารา ถูกพาไปที่ซาเลมของกษัตริย์อาบิเมเลกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าทรงลงโทษ พระเจ้าเปิดเผยพระองค์นอกจากความฝันใน ที่ที่อาบีเมเลกฝันแล้วนะครับพระเจ้าทรงปิดครรภ์ผู้หญิงในเมืองนั้นทั้งหมดเลย นะในแผ่นดินของกษัตริย์อาบีเมเลก ทำไมพระเจ้าทรงลงโทษอาบีเมเลกในเมื่อเขาไม่รู้ว่าซาราแต่งงานแล้วหนึ่งก็คือแม้อาบีเมเลกจะเจตนาดีแต่ตราบใดที่ซาราอยู่ในฮาเร็มของเขาเขาก็อยู่ในสภาพที่เสี่ยงต่อการทำบาป เหมือนคนที่กินเห็ดพิษโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจแต่เขาก็ยังเดือดร้อนความบาปเป็นยาพิษ อย่างหนึ่งที่ทำลายชีวิตของเรา ผู้คนอยู่รอบข้าง ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจจะมีผลกระทบต่อทุกคนเลย ข้อที่สองก็คือการลงโทษโดยการให้ผู้หญิงทุกคนในครัวเรือนของอาบิเมเลก เป็นหมันจะมี ผล ตราบเท่าที่อาบิเมเลกยังอยากจะหลับนอนกับซาราถือเป็นการลงโทษเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายอาบิเมเลกพระเจ้าทรงแทรกแซง บางอย่างเข้ามาในชีวิตของเพื่อเปลี่ยนแปลง ชีวิตเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดของเรา ข้อที่สามคือการลงโทษนี้แสดงให้เห็นว่าอับราฮัมอยู่ฝ่ายเดียวกับพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เหตุการณ์นี้อาจช่วยให้อาบิเมเลกเคารพยำเกรงพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าอยู่ด้วยกับอับราฮัมนะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า มีอะไรบ้างที่เราทำผิดซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่ามีแม้ในชีวิตของพี่น้องมีมีแม้ในชีวิตของพวกเรา ที่ทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่า มีแน่นอนนะครับ ก็ขอพระเจ้านำเนาะทุกครั้งที่เราทำผิดขอให้เรียนรู้สิ่งที่เราจะเรียนรู้และเข้าใจเรื่องใหม่ๆเนี่ยเร็วขึ้นเร็วขึ้น โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะทุกครั้งที่เราเผชิญกับความกลัวเผชิญกับความสงสัยเรามักจะปฏิเสธเรามักจะ พูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง นี่เป็นความผิดที่ เกิดขึ้น บ่อยมากๆนะครับ กับชีวิตของเรา ข้อที่สอง จะไวในการเรียนรู้ได้อย่างไร พี่น้องครับเราเป็น แกะของพระเจ้าที่ช้าในการเรียนรู้นะ แต่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ไว ต่อต่อคือพระองค์ทรงช่วยเราให้ไวต่อการศึกษาทางการเรียนรู้อย่างแน่นอนนะครับเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราเราจะเชื่อฟังเราจะไม่ต่อต้านดื้อดึงปฏิเสธพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เราจะทำตามแล้วเมื่อเราทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราก็จะเรียนรู้ไวเราก็จะเรียนรู้เร็ว เราก็จะไม่ทำผิดซ้ำ ครั้งแล้วครั้งเล่าเอเมนนะครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้เรียนรู้เร็วไม่ทำผิดซ้ำได้อย่างไร เราก็ต้องมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ในการฝึกในการพัฒนาชีวิตก่อนและถึงจะเป็นการหนุนใจคนรอบข้างให้มา เรียนรู้เร็วแล้วก็ไม่ทำผิดซ้ำเหมือนอย่างพวกเราเอเมนนะครับ เราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงนำเราขอให้ เราได้เรียนรู้และเข้าใจถึงแม้ว่าสถานการณ์ชีวิตที่เราก้าวเดินไป ในจุดที่ มีความยากมากขึ้นสลับซับซ้อนมากขึ้น ขอให้เราได้ พึ่งพระองค์เรียนรู้จากพระองค์แทนที่เราจะ ใช้ข้อจำกัดสติปัญญาของเราซึ่ง จะทำให้เราผิด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพระองค์เจ้าข้าขอพระเยซูสดนำเราด้วย เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเยซูคริสต์อย่าเติมเต็มให้พวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป